โนสนโนแคร์ ลิซ่าจองกุกสร้างความฮือฮาฉีกกฎการเป็นไอดอล K-POP เป็นศิลปินระดับตัวท็อปโลกทั้งคู่สำหรับจองกุก บี ที เอส และลิซ่าแบล็คพิงค์ทั้งคู่ติดหนึ่งในสามไอดอล K-POP ที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม โดยทั้งคู่จะเรียกว่าเป็นไอดอลที่ไม่แคร์ไม่สนดราม่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเละฉีกกฎหารเป็นศิลปินเคป๊อปอย่างสิ้นเชิง อย่างลิซ่าเป็นไอดอลหญิงที่มีรอยสักและสร้างความฮือฮาด้วยการขึ้นแสดงที่คาบาเร่โชว์ ถือเป็นไอดอลเกาหลีคนแรกที่กล้าทำแบบนี้แม้ว่าจะโดนกระแสโจมตีอย่างหนักเธอก็ไม่แคร์เพราะยังมีแฟนคลับอีกมากมายคอยสนับสนุนในสิ่งที่เธอไทย อามเละการแสดงแบบนี้มันคือศิลปะการเต้นอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรอะเนอะ ในส่วนของจองกุกแม้ว่าก่อนหน้านี้จะปิดรอยสักของตัวเองเวลาที่ออกสื่อ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าตัวก็กล้าที่จะเปิดเผยรอยสักเท่ๆของตัวเองแบบนี้ และทุกรอยสักมีความหมายสุดๆก็เปิดมาเลยจ้าแฟนคลับปลื้ม